สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนมื้อนี้ยายจันหอมไปเก็บกระเทียมจ้ะพี่น้อง ไปเก็บต้นกระเทียม ยายจันหอมก็สิมาผัดแล้ว ยายจันหอมมาผัดแล้วยายจันหอมก็สิกินกับแจ่วพริกดิบถ้วยเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียว มาทุกคนมากินนำข่อย มึงเนี่ย ผัดกระเทียมมึง ผัดใส่น้ำมันหอยกับเต้าเจี้ยวซื่อๆพี่น้อง ยายจันหอมก็สิมา หิวข้าวแห้งหลายไปขึ้นเขามาพี่น้องเอ้ย
This time, it's Dada who's in charge.
กินผัก
Having food is one thing. Keeping it is another.
มันจะยายจันหอมเอากระดาษก่อนพี่น้อง ฮัลโหลเลย มันดูทานเนตดิตบิด พี่น้องเฮ้อ แซ่บคักแน่จะแน่จะหอมมากินผักจังซี่พี่น้อง เอามาคั้นส้มแห้งแซ่บเด้ ซื้อผักกะหล่ำมาใส่เล็กน้อยแล้วก็ ซื้อต้น ซื้อต้นหอม นี่ก็เป็นต้นกระเทียมเนาะ
Some warriors are not meant to fight alone.
ต้นกระเทียมมามั่ง ต้นกระเทียมบ้านเฮา เอามาผัดเป็นสีบ่ได้เด้พี่น้องมันได้อยู่ข่อยก็บ่รู้จักเนาะ
The clan.
แต่กระเทียมมันประเทศนอร์เวย์เนี่ยมาผัดแซ่บ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะทุกคน
In our land, there's no skillful
ก็ มีหลายแนวอยู่อันอยู่นี่ยายจันหอมพากันกินแต่ต้นกระเทียมนี่แหละจ้ะ
Is amongst our own kind.
ต้นนี้หยังก็ต้นผักบุ้ง กินน่ะเขาเจ้าก็ไปเก็บมากินนิดเดียว แต่ยายจันหอมกินบ่เป็นอันนั้นค่ะมันแข็ง เขาเจ้ามาแกงไตโพแกงส้มอิหยังก็ว่าไป แต่ยายจันหอมบ่กินบ่เป็นอันหยังแข็งอันดอกเหลืองๆคือกัน
Dagens nøtt.
เจ็บหลายๆมาผัดแล้วได้น้อยเดียว
Victory for one, Danger for another.
ถ้าลางคนเพิ่นก็กินบ่ได้เด้พี่น้องต้นกระเทียมเพิ่นแพ้ แต่ยายจันหอมแพ้หยังบ่เป็น แพ้เป็นแต่อากาศ
Stealing him from her baby.
บัดสิแพ้แพ้เกสรดอกไม้พู้น ยายจันหอมกินจั่งซี้ยายจันหอมอิ่มโดนโดน <laughs> บ่คือกินขนมปังเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นก็สิว่าเป็นคั้นส้มเนาะผัดเด้นี่ผัด กับแจ่วกะปิกับป่นปลาพี่น้องเด้อแซ่บ ปกติก็กินกับข้าวเจ้าน่ะ พอดียายจันหอมมีข้าวเหนียวยังอยู่พอดี จะว่ายำขาดบ่ขาดอุ่นลืดเอาเลย ยายจันหอมบ่ทันได้ไปตอบคอมเมนต์หมู่อยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยายจันหอมไปเขาไปมาแลแถแถก หาแต่ฮอดเรือนยายจันหอมก็ไล่ให้มื้อนี้ล่ะ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง <laughs> หาคนเขาเจ้าก็กินดิบแต่กินดิบก็ กินได้อยู่
Nei,
อืมเฮกะ
Ja, og det er veldig god lyd. Men jeg må jo fikse med den der høyttaleren her, jeg vet ikke.
อืม
Må ikke oppi noen ting på.
เฮ็ดหยังก็กินผู้เดียวดอกพ่อใหญ่เลาก็กินนำบ่เป็นแนวจั่งซี้พี่น้อง
Kommer, nå kommer og logger inn her, tror du.
Nei, ikke i det.
Ikke i dag. Tenkte du kan se moren.
Jeg skal bare
Hva er det lyd? Er det min T V?
T V på deg. Det sier du tar ned. ยำขาดยำบ่ขาดแน่พี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่มันอ่อนเอเล่ยะ
Appear as quickly as they appear. It's just a matter of knowing where to look.
ไปกับหมู่ หมู่พาไปเบิ่งป่า
And getting past the guard.
อยู่นี่คันบ่บอกป่ากันก็บ่รู้เด้พี่น้องป่าเห็ดคือกัน
They can't hide forever.
บ่บอกกันเด้ อืม คนไทยคือกัน น้อยผู้สิบอก
And he has the patience of a master.
คันไปเก็บหอยเก็บอันหยังจั่งซี้ คันหมู่ถามนี่โอ๊ยบ่รู้จักพู้นเด้ลางคนว่าพี่น้อง <laughs> ข้อยงึดหลาย จักว่าแพงมาเฮ็ดหยังของธรรมชาติ ไปเก็บเห็ดคือกันบ่บอกกันเด้ อืม ข้อยนี่ผู้ใดว่าแต่ข้อยรู้ข้อยบอกเบิดแล้วข้อยประกาศเลย <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้ยายจันหอมด้วยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า